สอนเพื่อนเล่นเกม ARK ครั้งแรก
เออสวยเพื่อนเออแม่นแม่นเพื่อนอีอี
โดน โดนสอง
เพื่อนถอยเพื่อนเพื่อนมันมาไกลแล้วเพื่อนถอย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 
โดนสาม
โอ้ยโอ้ยเจ็บกูขึ้นไม่ไกลอุ้ยเกือบเพื่อนกูแทงอยู่เพื่อนอุ้ยตีแรงจัดระวังกูจะตาย ระหว่างซ้อมจับสัตว์เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือมันเอาโลมาพี่มาตายตัวหนึ่งเพื่อนโอ้ยอีกเยอะอีกเยอะเลยเพื่อนอีกอีกเยอะอีกเยอะ
โดนหก
มานี่โลมาลุกละ
โดนเจ็ด
โลมากูตายโลมากูตาย ใส่อาหารให้มันกดชิปใส่อาหารให้มัน เนื้อเนื้อเนื้อมันกินเนื้อไอ้สัตว์
อาหารอันไหนอันนี้เหรอ
สถาบันพ่อของกินเบอร์รี่เฮีย นั่นแหละเพื่อน
มีอีกไหม
พอแล้วเพื่อน เอส ซี ออก เฮ้ยเพื่อนข้างหลังเพื่อนเพื่อนข้างหลัง เพื่อนเพื่อนมึงจะตาย เพื่อนหนีเพื่อนหนี ชิบหายลงมากูตายเฮียหนีก่อนเว้ยเว้ยตัวกูสู้ไม่ได้ตัวนี้กูสู้ไม่ได้ไปเร็ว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  เมื่อทางจับสัตว์ไม่ใช่ทางของเราพี่เลยเปลี่ยนแผนนะผมเอามันไปฟาร์มแร่ดีกว่า เอ็ม
ไหนตอนนี้มีเอ้ยตกกูตกกูตกไอ้
กินอาหารกินอาหารเพิ่มเลือดตัวเรากินอาหารเพิ่มเลือดได้เอ้า
อ่ะฮะ
ฮะ โอ้ยไม่ทัน มาลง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 กูตายได้นะรีบลงมาลงมา ออกด้านข้างออกด้านข้างกินด้านข้างไปด้านข้างดิ สวย แม่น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 ยิงตัวมันกูจะตายแล้วเนี่ย
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
เร็ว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 
สองดอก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 แล้ว
นกจะตายเฮียนกจะตาย นกกูฆ่าสลบขึ้นเนี่ยมึงไม่ได้ยิงมันนะยิงกูเปล่า
โดน เฮ้ย
ไอ้เหี้ย มึงยิงไม่สลบอ่ะเพื่อน
ยิงใกล้ๆเป็นไงล่ะใกล้ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยกูยิงสลบแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวกูทำเองเพื่อนกูทำเอง
เหี้ยกูเนี่ย สเต็ปกูอยู่